ครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมอาจารย์ต๋อง VS Modular นะครับ วันนี้เองผมจะมาสอนเทคนิควิธีการเลือกฟังก์ชันนะครับ จริงๆแล้วขั้นตอนการทำภาพสามมิติเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเลือกฟังก์ชันเข้าไปใส่นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยมันสำเร็จรูปอยู่แล้วนะฮะเราขอแค่เลือกขนาดนะฮะย้ำนะฮะเลือกขนาด modular เนี่ยให้มันสัดส่วนให้มันต่อกันได้พอดีอ่ะทีนี้ครับผมจะเอาฟังก์ชันมาใส่ในตัว modular ที่เราทำไว้นะฮะอ่ะไปดูกันครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ในโปรแกรม เอ ไอ House เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยเป็นการทำตู้เสื้อผ้าตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็ผมหยิบขึ้นมาทำอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้เห็นนะครับว่าหลังจากที่เราต้องการใส่ฟังก์ชันเข้าไปเนี่ยเผอิญว่าตัวนี้มันเป็นหน้าบานเฟรมกระจกนะครับแล้วก็ต้องการให้เห็นภายในด้วยสำหรับคนที่เป็นดีไซเนอร์แล้วต้องการทำภาพสามมิติออกมาเพื่อที่จะเสนอแบบลูกค้า หรือเป็นผู้รับเหมาทำภาพสามมิติเพื่อเพื่อที่จะเสนอแบบลูกค้าอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับ ฟังก์ชันของตู้เสื้อผ้าเราเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ วี เอส modular dot co dot th นะครับ เข้าไปที่ตรงเขียนว่าฟังก์ชันโครงตู้นะครับปึ๊กเข้ามาเรียบร้อยเนี่ยคุณก็จะเจอฟังก์ชันพวกนี้นะฮะ ซึ่งฟังก์ชันพวกนี้นะฮะจะเป็นฟังก์ชันสำเร็จรูปนะฮะ เห็นไหมฮะ ฟังก์ชันตู้เสื้อผ้าก็จะมีดีไซน์พวก โครงตู้นะฮะ แล้วก็ชั้นไว้ให้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เก็บกระเป๋า เก็บรองเท้าหรือเก็บผ้าพับก็ได้นะครับในนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เป็นลิ้นชักนะครับ แล้วก็มีชั้นนะฮะเก็บกระเป๋า แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นแขวนเสื้อ แล้วก็ลิ้นชักนะฮะ แล้วก็ผ้าพับนะครับอ่าแล้วก็จะมีทั่วๆไปเลยก็จะเป็นแขวนแขวนเสื้อ แล้วก็แขวนกางเกงข้างล่างนะครับ อ่าอีกอันหนึ่งตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เป็นแขวนชุดยาวนะฮะ ชั้นตรงนี้จะเป็นชั้นปรับระดับนะฮะ สามารถปรับระดับลงมาข้างล่างได้ เพื่อที่จะให้คุณแขวนชุดยาวตามที่คุณต้องการนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่เป็นลิ้นชักทั้งหมดสี่บานสำหรับเน้นเก็บของเยอะๆนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือให้เราจำตรงนี้นะฮะว่าฟังก์ชันอะไร คือใน VS Modular เนี่ยเราจะมีชื่อด้วยชื่อฟังก์ชันนะฮะ อันนี้เรียกว่าฟังก์ชัน B นะฮะ ฟังก์ชัน C ฟังก์ชัน F นะฮะ ฟังก์ชัน G ฟังก์ชัน H นะครับ โอเค ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยเราก็จะมีหลายฟังก์ชันมาก ไม่ว่าจะเป็นตู้ทีวี ตู้ครัวนะฮะ ตู้หนังสือ ตู้รองเท้า แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เรากำลังดูเรื่องฟังก์ชันตู้เสื้อผ้าอยู่นะครับ อ่ะ กลับไปที่ตัว เอ ไอ House ครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะทำต่อจากของเดิมนะฮะ ตอนนี้ของเดิมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะครับว่า ภาพเดิมเนี่ยรู้สึกว่าคราวที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะอ่ะ render ออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นสไตล์แบบมินิมอลนะครับ แล้วก็หน้าเฟรมเนี่ยชะลูดถึงข้างบนเลย ฟืบเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่เห็นข้างในเพราะว่ามันเราไม่ได้ใส่ฟังก์ชันถูกไหมฮะ คือถ้าเกิดมันเป็นหน้าบานทึบๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่แปลกนะฮะ แต่เผอิญว่ามันเป็นหน้าบานใสนะฮะ มันจำเป็นที่ต้องเห็นข้างในละ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกฟังก์ชันนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะผมอยากจะได้ฟังก์ชันที่เป็นตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ นี่ฟังก์ชัน F นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าจะใช้ตัวตัวลิ้นชักนะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็นเสื้อแขวนอันหนึ่งนะฮะมี F นะฮะกับ กับ G นะฮะ F กับ G นะฮะซึ่งเป็น สอง อัน เพราะเรามีได้ สอง ตู้ถูกไหมฮะเรามีได้ สอง ตู้นะครับโอเคทีนี้ผมก็ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมเนี่ยเราสามารถใช้ ตามตามความถนัดของเราได้นะฮะอันนี้โปรแกรมไม่ได้ซีเรียสนะฮะว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรซึ่งโปรแกรมทำภาพสามมิติมันจะคล้ายๆกันแล้วแต่ความถนัดนะครับถนัดตัวนี้ผมก็เลยใช้ ตัวนี้มาเป็นตัวแนะนำนะครับโอเค ตัวนี้ผม ตัวนี้นะครับตัวนี้คือฟังก์ชัน G นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะฮะตัวนี้คือฟังก์ชัน อ่าถูกต้องแล้วนะครับมีลิ้นชักนะครับโอเคตอนนี้เราได้มาสองอันก็เช่นเดียวกันครับตรงนี้รู้สึกว่าเราจะเอามาใส่แทนตู้ตัวนี้เนอะตรงนี้มันคือจะมันเก้าร้อยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมก็จัดการเปลี่ยนขนาดมันครับเป็นเก้าร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับตอนนี้ทั้งสองฟังก์ชันเนี่ยเข้าไปอยู่ในตู้ ของที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนต้นเรียบร้อยแล้วครับจริงๆมันคือการการซ้อนทับกันเลยนะฮะแต่เผอิญว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นลบของเก่านะครับเพื่อความไม่เสียเวลานะครับเราจะใช้ซ้อนทับกันไปได้เลยแล้วก็ในฟังก์ชันนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับมันก็คือจะเป็นตู้ที่เป็นชั้นก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขอใส่ชั้นเข้าไปให้ดูนะฮะใส่ชั้นเข้าไปให้ดูนะ ตรงนี้นะครับผมก็ add function part นะฮะแล้วก็ panel นะฮะสิบแปดมิลนะฮะสิบแปดมิลทั่วๆไปแล้วก็ใส่เป็น shelf นะครับอ่าเปิดตู้ก่อนนะครับโอเคแล้วก็มาที่ device นะครับ device เป็นห้าชั้นก็แล้วกันห้าแถวอ่าห้าแถวนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึงคือด้วยโปรแกรมเนี่ยมันใส่เข้าไปใหม่มันจะต้องเปลี่ยนสีก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นสีเดียวกันโอเค ทีนี้ครับต้องบอกว่าด้วยด้วยความโดดเด่นของตัวโครงตู้ VS Modular เนี่ยเราใช้โครงตู้ที่เป็นสีเทาอ่อนนะฮะซึ่งสีเทาอ่อนเนี่ยเห็นไหมฮะไม่ว่ามันจะจับคู่กับไม้สีอ่อนสีกลางสีเข้มเนี่ยมันสวยหมดเลยนะฮะ อ่าเอ๊ะตรงนี้ในลิ้นชักมันไม่ได้เปลี่ยนสีเดี๋ยวผมใส่ไปเลยทีเดียวนะครับ นะฮะเห็นไหม คือมันจะเป็นสี two-tone ซึ่งออกมาดูสวยงามมากนะครับแล้วก็ ตัวตัวตู้ของ VS Modular นะครับ ข้อดีนะฮะเดี๋ยวคุณลองไปเปิดดูใน Index นะฮะเดี๋ยวผมถอยหลังไปให้ดูนะครับ คุณลองเข้ามาดูที่ความสูงนะฮะอ่าความสูง ผมไปที่ตู้แปดร้อยก็แล้วกันนะฮะความสูงสองสองห้าศูนย์คุณสังเกตอะไรไหมฮะนี่นะครับผมจะขยายให้ดูนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีรูปสัญลักษณ์รูป <coughs> รูปดวงไฟนะครับรูปดวงไฟนั่นหมายความว่าตู้ฟังก์ชันนี้มันจะมีไฟให้คุณไปด้วยเลยนะครับอ่าถ้าเกิดคุณเลือกฟังก์ชันที่เป็นเป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ยคุณจะได้ไฟ แอล อี ดี นะฮะสวิตช์อินฟราเรดอย่างดีไปเลยนะฮะติดไปเลยพร้อมพร้อมประกอบเลยไม่ต้องไปนั่งเซาะร่องตัดเจาะทีหลังนะครับง่ายมากๆเลยนะครับยกเว้นว่าถ้าคุณไม่ต้องการไฟคุณก็เลือกฟังก์ชันที่ไม่มีไฟนะครับโอเคในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอ กลับมาที่ตัวนี้นะฮะอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะใส่ไฟเข้าไปในนี้กันนะครับ เนื่องจากว่าฟังก์ชันตู้เสื้อผ้านะฮะเราเป็นฟังก์ชันที่พัฒนามาหลายเวอร์ชันนะครับ ผมจะอธิบายนิดนึงก็แล้วกันนะฮะว่าเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่มีไฟ แอล อี ดี เนี่ยฝังอยู่ บริเวณริมตู้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าเราจะล่นนะฮะล่นชั้นแล้วก็ตัวลิ้นชักทั้งหมดเนี่ยเข้าไปไว้หลังไฟนะฮะเพราะว่าบางทีที่ service นะฮะ service ตู้เพราะว่าตู้เสื้อผ้าเราใช้บ่อยใช่ไหมฮะเวลาที่เรา service ตู้เนี่ยมันอาจจะ มีการต้อง service บ่อยครั้งมากกว่าปกตินะฮะก็เลยผมก็เลยทำตัว ไฟเนี่ยนะครับให้มันสามารถที่จะ เปลี่ยนฝาหรือเปลี่ยนเปลี่ยนเส้น แอล อี ดี ได้ง่ายๆนะฮะโดยการทำชั้นเนี่ยหลุบถอยหลังเข้าไป เวลาที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็แค่ดึงฝาครอบพลาสติกที่เป็นของ แอล อี ดี เนี่ยออกมาเท่านั้นเองก็จบแล้วนะครับโอเค อ่าเรียบร้อยนะครับ คือตัวโครงตู้มาตรฐานของเราเนี่ยไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะจะมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าเกิดคุณใส่ตรงนี้ไฟแล้วเป็นยังไงแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะเพิ่มด้านบนก็ทำได้นะฮะสามารถสั่ง แอล อี ดี ทำได้ตามขนาดเลยนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะฮะของเราเนี่ยมันจะเป็น แอล อี ดี เกรดเกรดพรีเมียมนะฮะเออต้องบอกว่าใช้งานได้ทนทานแล้วก็สวิตช์เนี่ยเป็นเป็นสวิตช์อินฟราเรดนะครับคือเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลืมปิดตู้เนี่ยคุณสามารถที่จะ ปิดได้โดยที่มันจะปิดเองได้โดยที่ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีถึงสิบนาทีก็จะปิดเองแล้วมันจะทำให้คุณประหยัดนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราเป็นสวิตช์กดกระเด้งปกติเนี่ยนะครับเวลาที่คุณลืมปิดตู้ไว้เนี่ย หรือมีเสื้อผ้าอะไรไปหนีบบานตู้แล้วมันไม่ยอมงับปิดนะฮะมันจะทำให้ตู้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดมันเป็นสาเหตุทำให้เปลืองไฟนะครับแล้วก็อันตรายด้วยนะฮะในกรณีที่ว่าไฟเปิดทั้งวันทั้งวันทั้งวันถ้าเกิดคุณไม่อยู่บ้านสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะอาจจะมีประเด็นนะฮะเพราะมันจะร้อนนะครับไฟที่อยู่บนเฟอร์นิเจอร์แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุณอยู่บ้านก็โอเคคุณมาเห็นคุณก็ปิดมันก็ก็ไม่แปลกนะครับสามารถทำได้เอาละครับตอนนี้เนี่ยผมใส่ไฟใส่ฟังก์ชันตู้เสื้อผ้าเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ render เป็นภาพสามมิติให้ดูเอาละครับเพื่อความเหมือนนะฮะเพื่อความเหมือนเดี๋ยวผมจะขอใส่เสื้อแขวนเข้าไปนิดนึงก็แล้วกันนะครับจะได้เห็นว่าเอาละตู้เสื้อผ้าของเราเนี่ยมันแขวนเสื้อได้จริงๆนะโอเคสำหรับเอาไว้ present งานลูกค้าก็แล้วกันนะครับ ในระหว่างที่ render เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอขอแนะนำข้อดีนะฮะของโครงตู้ VS Modular แล้วกันนะครับ ตัวโครงตู้ของ VS Modular เนี่ยเราเป็นโครงตู้ที่ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกชิ้นส่วนเนี่ยได้มาตรฐานได้คุณภาพได้ความเนียบนะฮะแล้วก็ขนาดสัดส่วนเนี่ยเรียกว่าเป็น standard และเป็น human standard นะฮะใช้กันทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าเวลาที่คุณเอาชิ้นส่วนของ VS Modular ไปต่อประกอบไปติดตั้งเนี่ยงานจะออกมาสวยเนียบนะฮะเพียงแต่คุณแค่เริ่มต้นเรียนรู้วิธีการออกแบบทำยังไงให้มันสวยนะครับ VS Modular คือเครื่องมือที่ช่วยทำให้งานของคุณเร็วขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับโอเคถ้าเกิดคุณสนใจนะครับคุณสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ วี เอส modular dot co dot th นะครับหรือ วี เอส modular ดอท คอม นะฮะในหน้าร้าน คุณสามารถเข้าไปศึกษาดาวน์โหลดคู่มือการติดตั้ง หรือว่าดาวน์โหลดคู่มือ index ต่างๆ ขนาดต่างๆ ตามที่ผมโชว์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภาพที่เรา render ทิ้งไว้เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ เรา render เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตัวฟังก์ชันที่อยู่ข้างในเห็นไหมฮะ ตู้ของเราเนี่ยจะสูงชะลูดถึงฝ้าเลยนะครับ แล้วก็ตามฟังก์ชันนะฮะข้างบนเนี่ยเราจะวางที่นอนหมอนมุ้งนะครับ แล้วก็วาง suitcase หรือกระเป๋าเดินทางไว้ไว้ด้านบนสุดนะฮะ เพราะว่านานๆเดินทางทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่แขวนเสื้อที่แขวนกางเกง นี้เป็นลิ้นชักสำหรับเก็บของนะฮะ ตรงนี้เป็นผ้าพับตามฟังก์ชันเป๊ะเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวที่เราเปิดหน้าบานตู้ render ไว้แล้วเป็นยังไงบ้าง อ่าเสร็จแล้วด้วยนะครับ นี่เราลองเปิดตู้ให้ดูนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นว่าตัวนี้เราก็เปิดมาด้านนี้นะครับอ่าแสงสว่างภายในตู้เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะสวิตช์เนี่ยจะเป็นอินฟราเรดนะครับ อินฟราเรดสามารถเปิดปิดได้เองนะฮะเปิดปิดได้เองในกรณีที่คุณลืมปิดบานตู้นะครับอ่าแล้วก็ตัว สวิตช์เนี่ยเป็นของพรีเมียมนะครับ แล้วก็เป็นเป็นตัวที่ auto นะฮะ เป็นตัว auto แล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยก็ยังสามารถที่จะประกอบเป็นชุด kit ง่ายๆนะครับ สามารถที่จะใช้ ดีไซน์ สามารถที่จะถอดประกอบได้แบบง่ายๆเลยครับ เอาละครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วสำหรับคนที่สนใจที่อยากจะให้เราช่วยออกแบบตู้เสื้อผ้าให้นะครับ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาแบบไหนนะฮะ เหลี่ยมเสา ฝ้าสูงฝ้าเตี้ยนะฮะหรือว่าติดช่องแสงติดช่องหน้าต่าง ลองปรึกษาเรานะฮะ เราสามารถที่จะใช้ตัวโครงตู้ของเราเนี่ยซึ่งมีมากกว่าเกือบ สี่ร้อย โมเดลเลยนะครับ สามารถที่จะหยิบมาใส่เพื่อให้ตรงกับความต้องการของคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ ทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ นะฮะ แอดนะฮะ พิมพ์คำว่า แอดก่อน VS Modular นะฮะ คุณก็จะเจอ คุณสามารถสอบถามเข้ามาหรือขอคำปรึกษาเกี่ยวกับ อยากจะได้ตู้เสื้อผ้าขนาดเท่าไหร่ยังไงส่งข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับ หรือคุณเป็นผู้รับเหมาเนี่ยต้องการที่อยากจะใช้ตัวชิ้นส่วน built-in สำเร็จรูปแบบนี้นะฮะ พร้อมที่จะนำไปประกอบติดตั้งได้เลยในราคาผู้รับเหมาก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ